อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับ เดี๋ยวป๋าพาไป โอ้ยจะปวดหัว งาน Bolt ลืมกดปิดรับงานต่อเนื่อง เด้งไม่หวาดไม่ไหวเลย เด้งเด้งจนแบตจะหมดเลยนะเซ็งมากเลย หลายๆ คนเพื่อนๆหลายๆ คนเจอปัญหานี้นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมีเทคนิค ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่เอาหน้า ช่วยแก้ปัญหา แก้ความน่าเบื่อ แก้ความน่ารำคาญของไอ้เจ้าแอป Bolt นี้ได้ แนะนำอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆรับงานกดรับงานของ Bolt แล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าไม่ต้องการรับงานต่อเนื่องในเที่ยวถัดไป ในขณะที่เราไปส่งลูกค้าตอนใกล้ๆที่จะถึงปลายทางเนี่ย ถ้ามีลูกค้าเรียกงานเข้ามา มันจะเรียกขึ้นมาที่เราถูกไหมปัญหานี้แก้ได้ด้วยการเพื่อนๆไปที่หน้าแอป แล้วกดตรงมุมบนซ้าย บนซ้ายที่เป็นรูปฝ่ามือกดตรงนั้นปั๊บแล้วก็กดยืนยันว่าไม่รับงาน ไม่รับงานต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เวลาเรารับลูกค้าแล้วกำลังขับรถไปส่งลูกค้า ใกล้ๆจะถึงปลายทางแล้วเนี่ย จะไม่มีงานเด้งขึ้นมา ไม่มีไม่มี แต่ทีนี้พอเราถึงแล้วส่งลูกค้าแล้วถึงปลายทางเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยมาเปิดรับงานต่ออีกทีหนึ่งนะแต่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาอยู่ตรงนั้น ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าลืมกด ทีนี้ขับรถไปส่งลูกค้า ยกตัวอย่างในเมืองสุขุมวิทอโศกหน้าราม รัชดาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหงานเด้งขึ้นมากำลังจะส่งลูกค้าใกล้ถึงแล้ว แต่งานเด้งขึ้นมากดปฏิเสธไม่ทันเลยบอกโอ้โห บางทีผมเคยนะ กดปฏิเสธ30งาน แล้วยังไง กดปฏิเสธคะแนนตก โอ้โห ก็งานมันเด้งขึ้นมาแบบไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ งานเด้งขึ้นมาไม่เป็นไร แต่ที่เป็นไรคือไอ้ที่เด้งขึ้นมาน่ะ บางงานอยู่ไกลไกลบางงานก็ย้อนกลับไป บางงานก็อยู่โอ้โห ไม่น่ารับไว้ง่ายไม่อยากรับทำไงได้ก็ต้องกดปฏิเสธ พอกดปฏิเสธปุ๊บงานใหม่เด้งขึ้นมา ปฏิเสธปุ๊บงานใหม่เด้งขึ้นมา ภายในระยะเวลาต่อเนื่องกันไม่มีเวลาหายใจเลยบางทีอ่ะบางครั้งบางคนเพื่อนๆบางคนบอกป๋ามันเด้งจนแอปค้างเลยของผมอ่ะน่าเบื่อไหมน่ารำคาญไหมลืมกดหยุดรับงานต่อเนื่อง โอ้โหงามงามเลย งามไส้เลย <laughs> วันนี้ผมมีวิธีครับ จะเรียกว่าเทคนิคดีไหมก็ไม่รู้เรียกอะไรก็แล้วแต่นะ ผมมีวิธีอย่างนี้ พอเรากดรับงานแล้ว ปรากฏว่าเราลืมกดหยุดรับงานต่อเนื่องตรงที่เป็นรูปฝ่ามือนะลืมกดพอขับเข้าไปในเมืองใกล้ๆใกล้ๆจุดหมายปลายทางที่เราจะต้องไปส่งลูกค้าแล้วเรากดเราลืมกดถูกไหม แล้วมันจะมีงานเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมากดปฏิเสธไม่ไหวเลยกดปฏิเสธหลายๆงานคะแนนก็ตกผมมีวิธีอย่างนี้ครับแนะนำว่า อย่าใช้คำว่าแนะนำเลยวิธีผมดีกว่า วิธีผม กดปฏิเสธไม่ไหวแล้ววิธีการของผมคือกดยอมรับงานมันเลยสิ้นเรื่อง จบ ไม่ดังแล้วกดยอมรับแล้ว ทีนี้พอกดยอมรับแล้วนะครับแต่เจตนาเราคือ ไม่อยากรับนะไม่เอาลูกค้ารายนี้ไม่รับลูกค้ารายนี้เจตนาเป็นอย่างนั้นนะลูกค้าไม่ผิดนะครับเน้นลูกค้าไม่ได้ผิดนะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับฝั่งคนขับมันเป็นประมาณนี้คืองานมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา กดปฏิเสธไม่หวาดไม่ไหวอ่ะกดปฏิเสธแล้วจะไปกดหยุดรับงานก็กดไม่ทันเพราะว่างานใหม่ขึ้นมาตลอดวิธีของผมอย่างที่ผมบอกผมกดรับเลย จบ ไม่เด้งแล้ว ถามว่าอ้าวแล้วทำอย่างนี้คะแนนตกไหม ถ้าเรายกเลิก ผมกดรับเสร็จแล้วผมก็ค่อยยกเลิกตอนหลังนะครับ ถามว่าทำอย่างนี้พอยกเลิกงานคะแนนก็ตกอีกเพื่อนๆอย่าลืมนะการที่เรากดปฏิเสธรับงานที่มันเด้งขึ้นมาก่อนที่เราจะถึงปลายทางแรกที่เรากำลังไปส่งเนี่ย เรากดปฏิเสธหลายๆครั้งเปอร์เซ็นต์ก็ตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลี่ยงไม่มีทางเลือก ผมใช้วิธีนี้ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้แก้ปัญหากับความน่ารำคาญของงานใหม่ที่มันเด้งขึ้นมานะครับเพราะว่าโอ้โหอย่างที่รู้ๆกันอะเข้าไปในอยู่ใน red zone นะ red area นะพื้นที่สีแดงนะ ไม่หวาดไม่ไหวเลยรู้กันดีคนขับรู้กันดีจริงไหม กดไม่ทัน กดรับงานไปเลย สไตล์ผมนะกดรับงานแล้วค่อยยกเลิก แล้วก็ค่อยให้เหตุผลในการยกเลิกถามว่าถ้าโดนหักคะแนนทำไง ก็ต้องยอมอ่ะเพราะปฏิเสธบ่อยๆมันก็หักเหมือนกันก็เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิควิธีการเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้ ถ้าเห็นว่าดีถ้าเห็นว่าน่าสนใจวิธีการแบบนี้เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะแต่ถ้ามีวิธีการอื่น แล้วแต่นะบอกผมด้วยอยากรู้เหมือนกันถ้ามีวิธีอื่น ถ้าลืมกดหยุดรับงานออโต้อัตโนมัติแล้วเนี่ย แล้วมันเด้งขึ้นมามีวิธีการแบบอื่นแนะนำมาได้นะคอมเมนต์มาใต้คลิปคอมเมนต์มาเลย จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยผมก็ไม่รู้ปกติส่วนใหญ่ผมใช้วิธีแบบนี้ครับกดรับงานแล้วค่อยปฏิเสธ ประมาณนี้ประมาณนี้อ้อช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเนี่ยนะ ผมทำสติกเกอร์แจก เพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้สติกเกอร์นะครับ รบกวนคอมเมนต์เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไป inbox นะ inbox เข้าไป ที่เพจเดี๋ยวป๋าพาไปแจ้งชื่อเบอร์โทรที่อยู่ และเดี๋ยวผมส่งสติกเกอร์ไปให้ ขออีกอย่างหนึ่ง สติกเกอร์เนี่ยแจกฟรีแต่ว่าขออนุญาตเก็บค่าส่งหน่อย โอ้โห จ่ายไม่ไหวหลายท่านขอบคุณมากที่ให้ความสนใจนะครับ ก็ inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปแล้วเดี๋ยวผมส่งให้นะครับฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์อยู่กันนะชอบเลยช่องเนี้ยสุดยอด <laughs> ฝากดูโฆษณาด้วยโฆษณาขึ้นมาดูนิดนึงดูให้หน่อยรายได้อยู่ตรงนั้นจะได้มีกำลังจะได้มีแรงไปต่อ ขอนะช่วยดูหน่อยขอเลยขอคิดว่าหนูขอหนูตัวเล็กๆเนี่ยขอช่วยดูโฆษณาให้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป